การขึ้นมาคุมทีมของโรเบโต เดมาเตโอ เชลซีเจอกับนาโปลี การเอาชนะบาร์ซ่าที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ ในวันที่ตอเรสกลายเป็นตำนาน และค่ำคืนอันหอมหวานที่มิวนิก คุณคิดว่านี่มันคือเรื่องบังเอิญหรือเปล่า หรือพวกเขาคู่ควรที่จะได้แชมป์ วันนี้ครับเราจะมาวิเคราะห์เหตุการณ์ในปี 2012 เชลซีเป็นแชมป์ยุโรปได้อย่างไร เดือนมีนาคมปี 2012 โรเบโต เดมาเตโอ ต้องรับเผือกร้อนสุดๆ ในการขึ้นมาคุมทีมชั่วคราว หลังจากที่อังเดร วิลลาส โบอาส แยกทางกับสโมสร และภาระในการพาทีมเป็นแชมป์ยุโรปจึงตกไปอยู่กับโค้ชชาวอิตาลี โครงสร้างของทีมณเวลานั้นอาจจะกล่าวได้ว่า โรเบโต เดมาเตโอ ได้รับมรดกตกทอดมาจากโชเซ่ มูรินโญ่ อดีตนายเก่าของเชลซี รวมมีผู้เล่น key man คนสำคัญอย่างเปเตอร์เช็ค แอชลีย์ โคล ดิดิเย่ ด็อกบา ไมเคิล เอเซียง จอห์น โอบิมิเกล เพราะรายชื่อนักเตะที่กล่าวมานั้นล้วนเป็นคนที่มูรินโญ่ไปคว้ามากับมือ ส่วนจอห์นเทอร์รี่กับแฟรงค์แลมพาร์ดได้อยู่กับทีมมาก่อนหน้านั้นแล้ว และสมัยที่มูรินโญ่เข้ามาคุมบังเหียนสิงห์บลู ตัวเขาก็ได้มาพร้อมกับกลยุทธ์การซ้อมที่เรียกว่า Tactical Periodization ซึ่งก็คือรูปแบบการวางแท็กติกอย่างเป็นระบบ บวกกับที่ผู้เล่นเหล่านี้เคยทำงานให้กับคาร์โล อันเชลติมาก่อนหน้านั้นด้วย ซึ่งอันเช่นั้นเป็นคนที่มีความเขี้ยวในเรื่องของแท็กติกและมีความยืดหยุ่นในการปรับแผนการเล่นที่หลากหลาย และได้ซึมซับมันให้กับเหล่าผู้เล่นของเชลซี นั่นเท่ากับว่าโรเบโต เดมาเตโอ อาจจะโชคดีที่มีเหล่าผู้เล่นมากประสบการณ์ที่เฉลียวฉลาด และมีความยืดหยุ่นในการเล่นตามแท็กติก ในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เชลซีอยู่ในกลุ่ม E ร่วมกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนจากเยอรมัน บาเลนเซียจากสเปน และเก๊งจากเบลเยียม การฟาดแข้งในรอบแบ่งกลุ่ม เชลซีจบอันดับที่ 1 เป็นแชมป์กลุ่ม ตามมาด้วยไบเออร์เลเวอร์คูเซนที่ตอนนั้นมีไมเคิล บัลลัก อดีตตำนานของเชลซี ทีมของเขาจบอันดับที่ 2 ส่วนบาเลนเซีย ทีมเก่าของฮวนมาต้า ไปไม่ถึงฝั่งจบอันดับที่ 3 ไปเล่นยูโรปาลีก และอันดับ 4 เก๊ง อดีตต้นสังกัดเก่าของติโบกุกตัว และเควินเดบรอย รั้งอันดับบ๊วยของกลุ่ม ถึงแม้เชลซีจะเป็นแชมป์กลุ่ม แต่ทว่าเหตุการณ์มันมาพลิกผันในรอบ 16 ทีมสุดท้าย เชลซีรู้ดีครับว่าการแข่งขันแชมเปี้ยนส์ลีกมันไม่เคยง่าย และคู่ต่อสู้ของเชลซีในรอบ 16 ทีมนั้น ปรากฏว่าหวยไปออกที่นาโปลี สโมสรจากอิตาลี เชลซีเป็นฝ่ายบุกไปเยือนก่อนในเลกแรก และมันไม่ได้ง่ายอย่างที่พวกเขาคิด นาโปลีมีสถิติที่น่าเกรงขามด้วยการไม่แพ้ใครมา 11 นัดติดต่อกัน ในการเล่นที่สตาดิโอซานเปาโล รังเหย้าของพวกเขา หลายคนอาจจะมองว่าเชลซีเหนือกว่า แต่การเผชิญหน้ากับคู่แข่งจากอิตาลี นั่นหมายความว่าพวกเขาต้องเจอกับ3ประสานที่น่ากลัวสุดๆ นั่นก็คือ มาเรกแฮมชิก เอเซเกล ลาเบซี่ และเอดิสัน คาวานี แต่ฝั่งสิงโตน้ำเงินครามก็ต้องการโชว์ให้เห็นว่าพวกเขามีความเก๋าประสบการณ์มากกว่า แต่ความเก๋าประสบการณ์ในเวทียุโรปก็ไม่ได้ช่วยเชลซีไว้ เพราะพวกเขาโดนนาโปลีถลุงไป 3-1 และหลังจบเกมนั้นทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเชลซีนั้นอาจจะตกรอบไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเหตุการณ์ฆาตกรรมทีมจากเมืองผู้ดีนั้น ถ้าจะบอกว่ามันเป็นเรื่องพลิกล็อกหรือเปล่า คำตอบคืออาจจะไม่ครับ เพราะผลงานของเชลซีภายใต้การคุมทีมของ AVB เริ่มดิ่งลงเหวขึ้นเรื่อยๆ และก่อนหน้านั้นเชลซีเพิ่งบุกไปแพ้เอเวอร์ตันในเกมลีก และทำได้เพียงแค่เสมอเบอร์มิงแฮมในศึก FA ครับ ตอนนั้นทีมเชลซีอยู่ในสภาวะตึงเครียด และความพ่ายแพ้ต่อนาโปลีจึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจสักเท่าไหร่นัก เพราะว่าสภาพจิตใจนั้นมีผลต่อฟอร์มการเล่นอย่างมาก และในที่สุดครับเหตุการณ์มันก็ดำเนินมาถึงจุดไคลแม็กซ์ เพราะผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสมีอายุคุมทีมได้เพียงแค่ 9 เดือนเท่านั้น บอร์ดบริหารเชลซีสั่งเด้งอังเดร วิลลาสโบอาสเพื่อเป็นเครื่องสังเวยต่อการแพ้ทีมเวสต์บรอมวิชในเกมลีกนัดล่าสุด และคนที่เข้ามารับเผือกร้อนก็คือโรเบโต เดมาเตโอ ที่ดูเหมือนว่าเขาอาจจะต้องผิดหวังทั้งๆที่ยังไม่ได้เริ่มต้นด้วยซ้ำ เพราะเชลซีต้องยิงนาโปลี 2 ลูกขึ้นไปให้ได้อย่างน้อย หากพวกเขาต้องการที่จะพลิกสถานการณ์เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย และอาจจะกล่าวได้ว่าเกมนี้ครับคือจุดเริ่มต้นของความมหัศจรรย์ เชลซีสร้างปาฏิหาริย์ด้วยการถล่มนาโปลี 4-1 บรานิสลาฟ อิวานโนวิชยิงประตูสำคัญให้เชลซีเอาชนะทีมจากอิตาลีพลิกนรกกลับมาเข้ารอบด้วยสกอร์รวม 5-4 และแน่นอนครับอีกหนึ่งคนที่มีความสุขก็คือชินจัง โรเบโต เดมาเตโอ เขาได้ยกภูเขาลูกแรกออกจากอกไปเรียบร้อย และรอบ 8 ทีมสุดท้ายเขาคงไม่ต้องเหนื่อยเหมือนกับนัดที่เจอกับนาโปลี เชลซีครับผ่านเบนฟิก้าได้อย่างไม่ยากเย็นนัก ด้วยการบุกไปชนะที่เอสตาดิโอดาลูส 1-0 และกลับมาปิดงานที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เอาชนะเหยี่ยวลิสบอน 2-1 สกอร์รวมเป็น 3-1 เชลซีเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนา ย้อนกลับไปปีที่แล้วครับเดือนพฤษภาคมปี 2011 บาร์เซโลนาสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งโดยการเป็นแชมป์ยุโรป และการได้ทริปเปิลแชมป์ในปีนั้นมันคือสถิติที่บ่งบอกว่าพวกเขากำลังข่มทีมเชลซีอยู่ แต่ทว่าชัยชนะนัดแรกนั้นเป็นของทีมจากเกาะอังกฤษ เชลซีเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้บาร์เซโลนา 1-0 ในแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรก ในเกมนั้นครับบาร์ซ่าเหนือกว่าทุกอย่างครองบอลทั้งเกมถึง 72% จากโอกาสยิง 19 ครั้ง แต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ เพราะผู้เล่นของเชลซีตั้งรับในแดนของตัวเองกันอย่างมีวินัยมาก เพราะโรเบโต เดมาเตโอรู้ดีครับว่าถ้าต้องเจอทีมที่เกิดมาเพื่อเน้นการครองบอลเขาก็ควรเน้นตั้งรับอย่างรอบคอบ และอีกหนึ่งนักเตะที่ควรจะได้รับคำชมก็คือแอชลีย์ โคลแบ็กซ้ายผู้ที่มีสกิลพิเศษคือการสกัดบอลจากริมเส้น ถึงแม้ว่าเหล่านักเตะอาซูกราน่าจะครองบอลได้มากกว่า มีโอกาสยิงมากกว่า แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณคือผู้ชนะเสมอไป เพราะสุดท้ายมันก็ตัดสินกันที่สกอร์อยู่ดีครับ เชลซีมาได้ประตูชัยจากดร็อกบาในช่วงท้ายครึ่งแรก ซึ่งสิงโตน้ำเงินครามมีโอกาสยิงทั้งหมด 4 ครั้ง ตรงกรอบ 1 ครั้ง และเปลี่ยนเป็น 1 ประตู นั่นแสดงให้เห็นว่าเชลซีใช้โอกาสไม่เปลืองครับ ส่วนบาร์เซโลนานั้นต้องกลับไปเฝ้าคัมป์นูเพื่อรอเชือดเชลซีให้ได้ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2009 ในรอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่ 2 ระหว่างเชลซีเจอกับบาร์ซ่า ถึงแม้ว่าปีนั้นเจ้าบุญทุ่มจะเป็นฝ่ายที่เข้าไปชิงชนะเลิศกับแมนยูไนเต็ด แต่คนทั้งโลกกลับมองว่านี่มันคือเหตุการณ์ทุจริตในเกมฟุตบอลชัดๆ อาจจะกล่าวได้ว่าเชลซีนั้นโดนปล้นชัยชนะอย่างไม่ยุติธรรมสักเท่าไหร่นัก จากผู้ตัดสินที่ชื่อทอมเฮนนิงโอเวอร์โบผู้ตัดสินชาวนอร์เวย์คือคนที่แฟนเชลซีคงจะไม่มีวันให้อภัยอย่างแน่นอน และตอนนี้ครับอาจจะเป็นช่วงเวลาของการแก้แค้นที่ดีที่สุดของเชลซี ราตรีที่คัมป์นูในวันนั้นเป็นคืนที่แฟนสิงห์บลูจดจำไปตลอดกาล ในช่วงเวลาทดบาดเจ็บของเกม เฟอร์นันโด ตอเรสทำแฟนบอลอาซูกราน่าเงียบสงัดกันทั้งสนาม เขาคือฮีโร่ที่ยิงประตูทำให้ทีมเข้ารอบชิงชนะเลิศ และเงิน 50 ล้านปอนด์ที่เชลซีจ่ายให้ลิเวอร์พูลไปนั้น คงจะคุ้มค่าทุกเพนนีแล้วก็ได้ หลังจบเกมครับแฟนบอลบาร์ซ่าอาจจะบอกว่าพวกเขาสมควรที่จะเข้าไปชิงมากกว่า แต่มันก็มีอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เชลซีโค่นบาร์เซโลนาได้ สิ่งนั้นก็คือความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เชลซีรู้ดีครับว่าถ้าจะต่อกรกับทีมอย่างบาร์ซ่า พวกเขาต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่าจะเล่นอย่างไรเมื่อไม่มีบอล เพราะทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่าสไตล์การเล่นติกิตะกะของทีมต่างดาวนั้นมันไร้เทียมทานจริงๆ ซึ่งเฟอร์นันโด ตอเรสเคยให้สัมภาษณ์ก่อนแข่งแบบนี้ครับ ถ้าคุณเจอกับบาร์เซโลนาคุณไม่ควรที่จะขโมยเอาบอลมาจากพวกเขา เพราะเมื่อใดก็ตามที่คุณไปไล่เอาบอลจากพวกเขา คุณจะเหนื่อยและหมดแรง และคุณก็จะเปิดช่องว่างให้กับพวกเขา และโรเบโต เดมาเตโอก็ตระหนักดีอยู่แล้ว เขาจึงสั่งให้ลูกทีมเน้นการยืนในสนามเมื่อตอนที่ไม่มีบอล แต่ศิลปะการเล่นเกมรับแบบนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าพวกเขาไม่มีความสามัคคี ยกตัวอย่างเช่นในนัดแรกตอนเจอกันที่เดอะบริดจ์ในยามที่เชลซีตั้งเกมรับ พวกเขาจะเปลี่ยนจาก 4-3-3 เป็น 4-5-1 และเมื่อใดก็ตามครับที่ผู้เล่นของบาร์ซ่าเข้ามาในเขตระหว่างแดนกลางทั้ง 5 กับแผงแบ็กโฟร์ของเชลซี พวกเขาลำบากแน่ๆในการเจาะเกมรับ เพราะทันทีที่ผู้เล่นบาร์ซ่าเข้ามาในเขตอันตราย ผู้เล่นของเชลซีจะเข้ามารุมบีบทันที ยกตัวอย่างเช่นตอนเจอกับเมสซี่ พวกเขาจะไม่ประกบ1ต่อ1แต่เป็น 5 รุม 1 โดยมีรามิเรส แอชลีย์โคล ราอูเมเรเลส จอห์นโอบิมิเกล และจอห์นเทอร์รี่ ที่เข้ามาบีบล้อมเมสซี่และปิดช่องไม่ให้เขาเล่นบอลอย่างที่ถนัด และเช่นเดียวกันครับเกมเลก 2 ที่คัมนูเชลซีก็ใช้กลยุทธ์แบบเดิมนั่นแหละครับ แต่สิ่งที่พีคยิ่งกว่าก็คือจอห์นเทอร์รี่นั้นต้องมาโดนใบแดงไล่ออกจากสนาม แถมแกรี่เคฮิลก็ดันมาเจ็บ นั่นหมายความว่า 2 ผู้เล่นแบ็คขวาเชลซีก็คืออีวานโวิชและโชเซ่โบซิงวาต้องเล่นเป็นคู่เซนเตอร์เคียงข้างกัน และนี่อาจแสดงให้เห็นถึงความเป็นทีมเวิร์กอย่างแท้จริง เพราะคำว่าทีมเวิร์กในฟุตบอลครับมันไม่ได้หมายความว่าคุณต้องต่อบอลเข้าไปทำประตูเท่านั้น แต่คำว่าทีมเวิร์กก็ยังเป็นนิยามของคำว่าความสามัคคีของเกมรับเช่นเดียวกัน และความพร้อมเพรียงในการป้องกันเกมรับของเชลซีนี่แหละครับ อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้พวกเขาโค่นบาร์เซโลนาได้ แต่ภารกิจของเชลซียังไม่จบครับ เพราะในเกมลีกพวกเขาจบอันดับที่ 6 ของตาราง นั่นหมายความว่าพวกเขาหมดสิทธิ์ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีก แต่ทว่ามันมีอยู่หนึ่งเงื่อนไขครับ ถ้าพวกเขาต้องการไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า เชลซีต้องชนะบาเยิร์นมิวนิกในรอบชิงให้ได้สถานเดียว และวันที่ 19 พฤษภาคม 2012 ความฝันของทีมจากลอนดอนก็สมปรารถนาครับ ลูกจุดโทษของดิดิเย่ ด็อกบาทำให้ทีมเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร พวกเขาพรากถ้วย UCL ไปจากชาวบาวาเรียนต่อหน้าต่อตา ค่ำคืนที่อาริอันส์อารีนาถูกแปะเปื้อนไปด้วยสีน้ำเงิน แต่คำถามคือเป็นเพราะการมีโชคด้วยหรือเปล่าครับที่ทำให้เชลซีได้แชมป์ แน่นอนครับ ทุกอย่างมันมีที่มาที่ไป และนี่คือ 4 เหตุผลที่พออนุมานได้ว่าทำไมเชลซีจึงล้มบาเยิร์นมิวนิกได้ เหตุผลที่ 1 แนวรับที่ยอดเยี่ยม ถึงแม้ในเกมนี้ครับบาเยิร์นจะครองบอลได้ถึง 63% แต่แผงหลังของเชลซีก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน โดยมีหัวใจหลักของแนวรับก็คือแกรี่เคฮิลซึ่งวันนั้นเขาเคลียร์บอลไป 4 ครั้ง และบล็อกลูกยิงอีก 4 ครั้ง ส่วนดาวิดลุยส์ที่จับคู่กันก็ยอดเยี่ยมครับ เขาสกัดลูกยิงได้ถึง 5 ครั้ง และเคลียร์บอลสำเร็จ 7 ครั้ง และอีกหนึ่งคนที่โดดเด่นไม่แพ้กันครับก็คือโชเซ่โบซิงวา เขาดักบอลได้ถึง 5 ครั้ง เคลียร์บอลสำเร็จไปถึง 8 ครั้ง มากเป็นอันดับหนึ่งของทีม และการที่ผู้เล่นเสือใต้ยิงตรงกรอบเพียงแค่ 6 ครั้ง จากโอกาสยิง 23 ครั้ง นั่นแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในแผงหลังของเชลซี พวกเขาสมควรได้รับเครดิตครับ เหตุผลที่ 2 โทมัส มุลเลอร์ กับอาเยน ร็อบเบน ในเกมนี้โทมัส มุลเลอร์เล่นได้โดดเด่นมากครับ แต่หลังจากที่บาเยิร์นมิวนิกออกนำ 1-0 จุปไฮเก้คงจะมั่นใจว่าทีมของเขาสามารถปิดเกมได้แล้ว เขาจึงทำการเปลี่ยนโทมัส มุลเลอร์ออก แล้วส่งวานบุยเตนเข้ามาเพื่อเน้นเกมรับ แต่ทว่ามันอาจจะเป็นความผิดพลาดก็ได้ครับ เพราะว่า 5 นาทีต่อมาดิเดีย ด็อกบาโขกประตูตีเสมอแบบเหลือเชื่อ และในช่วงต่อเวลาพิเศษ เมื่อไม่มีมุลเลอร์ ก็ดูเหมือนทีมจะขาดความหวือหวาในเกมแดนกลาง และความดุดันในเกมรุก มันจึงชี้ให้เห็นว่าคุณไม่ควรที่จะเปลี่ยนผู้เล่นที่ดีที่สุดออกจากสนาม และอีกหนึ่งคนที่มีผลกระทบต่อเกมนั้นนี้ก็คืออาร์เยน ร็อบเบนที่พลาดจุดโทษแบบเหลือเชื่อ ลูกยิงของเขานั้นอาจจะแรงแต่มันไม่มุมพอที่จะผ่านมือเปเตอร์เช็คไปได้ และอาจจะบอกได้ว่าเขายิงได้ไม่ดีเท่าที่ควรนัก เพราะถ้าลูกนี้กลายเป็นประตูทีมเสือใต้คงได้แชมป์ยุโรปสมัยที่ 5 ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ใครจะรู้ล่ะครับว่าอีก1ปีต่อมาเขาจะพาทีมบาเยิร์นมิวนิกเป็นแชมป์ได้ในที่สุด เหตุผลที่ 3 เพเตอร์เช็ค ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วครับว่าเปเตอร์เช็คในยุคนั้นคือหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดของโลก และถ้าใครได้ดูการดวลจุดโทษในเกมนั้นจะรู้ว่าเพเตอร์เช็คเดาทางผู้เล่นของบาเยิร์นได้ทั้ง 5 คนครับ และเขาเซฟได้ถึง 2 ครั้ง และนี่คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่มันมีที่มาที่ไป เพเตอร์เช็คให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์โกปาไนที่เขาบอกว่าตัวเองใช้เวลา 8 ชั่วโมงในการนั่งศึกษาวิดีโอการยิงจุดโทษของผู้เล่นบาเยิร์นมิวนิกพร้อมกับเหล่านายประตูสำรองอย่างเอนริเก้ ฮิลาริโอ รอส เทิร์นบู หรือแม้แต่จามาล แบล็กแมน นายทวารระดับเยาวชนของสโมสร พวกเขา 4 คนจะนั่งดูวิดีโอและวิเคราะห์สไตล์การยิงจุดโทษของผู้เล่นเสือใต้ และทำการจดโน้ตเอาไว้ เมื่อได้ข้อสรุปพวกเขาก็จะมาแชร์ข้อมูลให้แก่กัน และทำการฝึกซ้อม และการที่นายทวารเชลซีนั้นศึกษาการยิงจุดโทษของนักเตะเสือใต้ อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาเซฟลูกยิงของอีเวกาโอลิช และการเซฟด้วยปลายนิ้วมือจากลูกยิงของชวายสไตเกอร์ และผลที่มาจากการทำงานอย่างหนักของเปเตอร์เช็คมันก็ได้ตอบแทนเขา เหตุผลสุดท้ายครับดิดิเย่ ด็อกบา ลูกโขกมหัศจรรย์ของด็อกบาในนาทีที่ 88 ทำให้สิงโตน้ำเงินครามกลับมามีลมหายใจอีกครั้ง แต่สิ่งที่ทำให้ด็อกบานั้นกลายเป็นที่จดจำมากที่สุด ก็คือจังหวะการดวลจุดโทษกับมานูเอล นอยเออร์ แต่คุณเคยสงสัยไหมครับว่าก่อนที่ด็อกบาจะยิงจุดโทษ ตัวเขาอยู่ห่างจากลูกบอลไม่มากนัก และเขาก้าวเท้ายิงเพียงแค่ 2 จังหวะเท่านั้น แล้วทำไมเขาจึงเลือกที่จะทำแบบนั้น ท่ามกลางสภาวะที่กดดันและตึงเครียด และนี่คือคำตอบครับ ดิดิเย่ ด็อกบาเคยให้สัมภาษณ์กับช่องเชลซีทีวีเขาได้เปิดเผยถึงเบื้องหลังการยิงจุดโทษลูกนั้น เจ้าตัวบอกว่าโดยปกติแล้วเขาจะก้าวเท้าเข้าไปยิงลูกบอลประมาณ 4-5 จังหวะ ดูจากตัวอย่างได้เลยครับ
Didier Drogba from 12 yards.
Bentley on 150 Chelsea goals.
แต่พอมาครั้งนี้เนี่ยเขากลัวว่ามานูเอล นอยเออร์จะเดาทางบอลได้ เพราะเขารู้ดีว่านอยเออร์นั้นก็คงจะทำการบ้านมาอย่างดีแน่นอน เขาจึงใช้จิตวิทยาในการทำให้นอยเออร์นั้นเกิดความสับสน ด้วยการก้าวเท้าเข้าไปยิงเพียงแค่ 2 สเต็ป แล้วคุณลองสังเกตนะครับว่าช่วงที่เขาจะวางเท้ายิงนั้น ในสเต็ปแรก เขาจงใจชะงักเท้า 1 จังหวะ เพื่อสังเกตว่านอยเออร์นั้นจะขยับตัวไปทางไหน และเพียงเสี้ยววินาทีเดียวเท่านั้นครับที่เขาเห็นนอยเออร์ขยับไปทางซ้ายมือของตัวเอง ด็อกบาจึงยิงสวนทางผู้รักษาประตู บอลเสียบเข้ามุมซ้าย กลายเป็นประตูทำให้เชลซีนั้นคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จ อาจจะกล่าวได้ว่านี่คือหนึ่งในการยิงจุดโทษที่ชาญฉลาดและแยบยลที่สุด บางคนอาจยิงด้วยความแรงไว้ก่อน หรือเน้นเอาทิศทาง แต่ถ้าว่าหากคุณใช้จิตวิทยากับผู้รักษาประตู เพื่อที่จะสร้างความสับสน ความเป็นไปได้ในการยิงเข้ามันจึงมีเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มสูงขึ้น และนี่มันแสดงให้เห็นว่าดิดิเยร์ ด็อกบานั้นมีความนิ่ง สงบ และเยือกเย็น ภายใต้สถานการณ์ที่กดดันแบบนี้ และมันก็ได้ผลจริงๆครับ เรื่องของโชคนั้นอาจจะมีส่วนอยู่บ้างที่ทำให้เชลซีได้แชมป์ ยกตัวอย่างเช่นนัดที่เจอกับบาร์ซ่าครับ ตอนที่อเล็กซิสซานเชสกระดกบอลไปชนคาน หรือตอนที่เปโดรแปชนเสา หรือแม้ในตอนที่เมสซี่ซัดจุดโทษไปโดนคานอย่างเหลือเชื่อ เรื่องของดวงนั้นมันอาจจะเป็นพรหมลิขิต แต่เราก็อย่าลืมว่านักเตะเชลซีนั้นทำงานกันหนักมากแค่ไหน ดังนั้นพวกเขาสมควรได้รับคำยกย่องครับ ในอีกด้านหนึ่ง พวกเขายังเคยทำงานให้กับมูรินโญ่และอันเชลอตติมาก่อน นั่นหมายความว่านักเตะเหล่านี้ครับสามารถเล่นตามแท็กติกได้อย่างยืดหยุ่น แบบที่เดมัตเตโอต้องการ และท้ายที่สุดอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จ นั่นก็คือความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ในการเล่นตามแท็กติกอย่างอดทนและมีวินัย และสิ่งเหล่านี้มันก็ได้ตอบแทนพวกเขาที่ทำงานกันอย่างหนักจนสามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร ใครที่ได้ชมเกมนี้และเป็นพยานในค่ำคืนที่มิวนิกก็ลองแชร์ความรู้สึก แชร์ประสบการณ์ หรือใครมีความคิดเห็นอย่างไรกับวิดีโอนี้ ก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องเล็กๆช่องนี้นะครับ สวัสดีครับ